เรือสินค้าที่เราเห็นเกือบทั้งหมดจะมีใบจักรและหางเสืออยู่ด้านท้าย ในยุคแรก ๆ เรือใช้เครื่องจักรไอน้ำโดยมีใบพัดหรือ paddle อยู่ตรงกลาง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้โดยใช้ใบพัดทีละข้าง ไม่จำเป็นต้องมีหางเสือ แต่ปัญหาเกิดขึ้นในขณะเรือเบาไม่มีสินค้า เรือลอยขึ้นมาใบพัดไม่กินน้ำและในขณะเรืออยู่กลางทะเล มีคลื่นลมแรงทำให้ใบพัดลอยเหนือน้ำเรือไปไม่ได้เกิดเครื่อง overspeed จากนั้นเลยพัฒนาให้หางเสือกับใบจักรอยู่ด้านท้ายใต้น้ำเพื่อแก้ปัญหานี้ ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องบินทำไมถึงเอาไปไว้ด้านหัวได้ สมมุติว่าเราเอาชุดใบจักรและหางเสือไปติดที่หัวเรือแบบเครื่องบิน อย่างแรกในขณะที่เรือเลี้ยวหรือเปลี่ยนเข็มหางเสือจะบังคับน้ำออกไปด้านหลังเพื่อให้เกิดแรงหมุนกับตัวเรือ แต่ถ้าเอาหางเสือกับใบจักรไว้ที่หัวเรือ น้ำที่ผลักออกมาจากใบจักรหางเสือจะเข้าไปชนที่ตัวเรือทำให้เลี้ยวไม่มีประสิทธิภาพข้อต่อมาสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุเรือเกยตื้นแบบเรือแก๊สเกยเกาะล้านที่พัทยา หัวเรือเสียบขึ้นไปบนหิน แต่ชุดหางเสือใบจักรที่อยู่ท้ายเรือจะไม่เสียหาย แอบถอยออกเนียนๆตอนน้ำขึ้น แบบไม่มีใครเห็นน้ำมันไม่รั่วไหลลงในทะเลข้อสุดท้ายใบจักรออกแบบให้ผลักเรือไปด้านหน้า ระหว่างเพลาใบจักรกับตัวเรือ จะมีซีลกันน้ำเข้า มีแรงดันผลักน้ำออกไม่ให้เข้าตัวเรือ ถ้าถอยหลังก็จะดันตรงกันข้าม แต่ถ้าเราเอาใบจักรไปไว้หัวเรือ เรือเดินหน้าเป็นเวลานาน เหมือนกับดึงเรือไปข้างหน้าตลอดเวลา มีโอกาสที่ใบจักรจะหลุดออกจากตัวเรือ ส่วนใบจักรลักษณะอื่นๆ ไว้อธิบายใน EP ต่อๆไปนะครับ